เธออาจเป็นแค่ใครบางคนบนโลกนี้
น้องเก่งมากนะ นับถือจากใจเลย ตอนนี้น้องอาจจะไม่ได้เป็นนักบินอวกาศอย่างที่ตั้งใจ แต่ใดๆก็คือน้องเป็นมากกว่านักบินอวกาศซะอีก น้องคือโลกทั้งใบของน้องสาวนะคะ ยิ่งกว่านักบินอวกาศ แต่ก็คือลมใต้ปีกของน้องสาว อายุแค่ สิบเก้า ปี แต่หาเงินเองได้ แค่นี้ก็เก่งมากแล้ว เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องราวใจฟูจากโลกออนไลน์กันเลยทีเดียว เมื่อเด็กชายคนนึงได้ทำคลิปลงโซเชียล ที่ไม่อาจจะทำตามความฝันเป็นนักบินอวกาศในวัยเด็กอย่างที่เคยตั้งใจไว้ แต่ตอนนี้เขาเองเป็นเพียงแค่พนักงานพาร์ทไทม์อายุ สิบเก้า เงินเดือนไม่ถึงหมื่น ส่งน้องสาวเรียน แต่ที่ทำเอาใจฟูมากที่สุดเห็นที่ก็คงจะเป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่ได้พิมพ์เข้ามาให้กำลังใจน้องคนนี้เป็นจำนวนมาก ซึ่งแต่ละข้อความก็ฮิวใจไม่ไหวมีแต่พลังบวกเต็มไปหมด ทั้งยังบอกได้ว่าอายุแค่นี้น้องก็เก่งมากแล้ว และก็ยังเป็นพี่ชายที่ยิ่งใหญ่มากๆ คนนอกอ่านแล้วยังน้ำตาซึมตาม และแม้ว่าจะไม่ได้เป็นนักบินอวกาศอย่างที่หวัง แต่สำหรับน้องสาวเขาก็เป็นโลกทั้งใบ อย่างน้อยก็ได้เห็นอนาคตของน้องสาวแน่นอน พร้อมทั้งบอกได้ว่าสานฝันให้น้องแล้วก็อย่าลืมสานฝันให้กับตัวเองนะ ใจดีกับตัวเองให้มากๆ อย่างน้อยพี่ชายคนนี้ก็เป็นนักบินที่พาน้องสาวไปส่งปลายทางแล้ว หรือแม้กระทั่งเป็นนักบินอวกาศก็ได้เห็นแค่นอกโลก แต่ถ้านายอยู่บนโลกนายจะได้เห็นอนาคตของน้องสาว นักบินอวกาศเขาไม่เคยหยุดพยายามนะครับ ส่งน้องถึงปลายทางแล้วก็อย่าลืมส่งตัวเองด้วยนะ แค่คุณส่งเสียน้องสาวเรียนได้ คุณก็โคตรจะประสบความสำเร็จเลย
ให้เพลงเพลงนี้ มันหิวใจของเธอ แม้ว่าต้องเจอโลกที่ใจร้ายเท่าไร
เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำเอาโลกออนไลน์ใจฟูกันไปตามๆ แค่เพียงได้อ่านคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่หลั่งไหลเข้ามาให้กำลังใจหนุ่มน้อยรายนี้กันอย่างล้นหลาม ซึ่งแต่ละข้อความก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นหัวใจไม่น้อย แม้ว่าน้องจะพลาดฝันไปเป็นนักบินอวกาศ แต่ก็ได้ใจทั้งโซเชียลไปเต็มๆ และต่อมาน้องก็ได้มีการขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาให้กำลังใจ รวมไปถึงอวยพรให้ทุกคนเจอแต่เรื่องดีๆ แม้ว่าชีวิตเขาจะไม่ได้ลำบากไปกว่าใคร แต่แค่อาจจะต้องพยายามให้มากขึ้น พร้อมทั้งยังเป็นกำลังใจให้กับคนที่สู้ชีวิตทุกคน ก้าวข้ามผ่านทุกอุปสรรค บอกเลยว่าแค่กำลังใจเล็กๆจากคนแปลกหน้า แค่นี้ก็ทำให้ใจฟูขึ้นมาได้แล้ว ใจน้องมันได้มาก นับถือจากใจเลย พร้อมทั้งชมด้วยว่า mindset ของน้องดีมากๆ ยิ่งประโยคทิ้งท้ายของน้องที่บอกไว้ว่าอย่ายอมแพ้เด็ดขาด ต่อให้ชีวิตยากลำบากแค่ไหนก็อย่ายอมแพ้ เพราะว่านี่คือสิ่งที่เราทำได้ง่ายที่สุด ทำเอาหลายคนที่ได้อ่านแล้วก็ยิ่งประทับใจ แม้ว่าเส้นทางชีวิตของน้องจะไม่ง่ายก็ตาม แต่สิ่งที่หลายคนชื่นชมมากที่สุดเห็นที่ก็คงจะเป็น mindset ของน้องที่เต็มไปด้วยพลังบวก และเชื่อว่าจากนี้อนาคตของน้องไปไกลได้อีกแน่นอน